นอกจากพวกสถาบันภาษาอะไรที่ต้องเตรียมมากขึ้นแล้วมี
ก็ทุกทุกสถาบันเลยครับยกตัวอย่าง เราขณะนี้นะครับได้มี การ เป็นนโยบายนะฮะว่าในทุกๆคณะของเราเลยเนี่ย จะต้องมีรายวิชานะครับอย่างน้อยๆหนึ่งรายวิชาตอนนี้นะครับที่ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ขณะนี้ในคณะแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นศิริราชรามาธิบดีเนี่ย ก็มีการ ใช้ภาษาอังกฤษในการทำประชุมวิชาการอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งสองครั้ง เป็นการเตรียมการนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะค่อยๆใช้ให้มากขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันเนี่ยเราพยายามที่จะสนับสนุนให้มี visiting professors นะฮะที่มาจากต่างประเทศและพร้อมๆกันก็อยากที่จะให้มีพวกนักศึกษาต่างชาตินะครับได้เข้ามาที่มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นไม่ใช่เฉพาะที่วิทยาลัยนานาชาติของเราที่วิทยาลัยนานาชาติของเราเนี่ยเราใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับในการเรียนการสอนแล้วก็มีนักศึกษาต่างชาติ หลายสิบชาติอยู่แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้ขยายผลนี้นะครับออกไปทั่วทั้งมหาลัยด้วย